พระแท้ ผมเช่าพระแท้ผมขายพระแท้
อืม
นี่คนระดับ
ครับ
ซึ่งไม่ต้องรู้จักกันก็ได้แต่ใช้พระเนี่ยเป็นสื่อ
อืม
แต่ถ้าอีกระดับหนึ่ง ขายความเชื่อถือในตัวซึ่งกันและกันหรือขายความชอบ
ครับ
ซึ่งพระพวกนี้จะจบกันแค่สองคน พอไปบุคคลที่สามไม่มีใครเช่าละ
อืม
<laughs> ใช่ไหม
ครับ
แล้วพระพวกนี้ เยอะนะคนเล่นพระพวกนี้เยอะ คือเล่นด้วยความพอใจเล่นด้วยความชอบ คือ มีเงินจ่าย แต่หาเงินเข้าลำบาก
อืม
ใช่ไหม วันนี้เขาก็ไม่แคร์อะไรก็ถือว่า สมเด็จที่เองพูดกันองค์ละ100 ล้าน200 ล้านค่าเช่าองค์ละ 5,000 3,000 1,000 อะไรพวกนี้ซึ่ง
ครับ
ถามว่ามีโอกาสฟุกไหมมันก็มีโอกาสฟุกก็ได้แต่ถามว่าคนที่ฟุกน่ะเขาดูเป็นไหมไม่เป็นหรอก
อืม